ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาพบกับผมช่องบังรุสวิถีเด็กบ้านๆนะครับทุกคน ก็ มีลูกค้านะครับผมทักมาบอกผมว่า ทักไลน์มานะครับ ว่าปลานะครับผมกัด ซื้อมาตัวละ50นะครับของผมแล้วก็สั่งเพจอื่นมา10 บาทตัว10 บาทนะครับทุกคนก็ว่าปลาผมแพ้ทุกตัวเลยนะครับผม ก็อยากจะบอกว่าขึ้นอยู่กับ สภาพปลาด้วยนะครับทุกคนว่าเรา ฟอร์มให้มันพร้อมมากแค่ไหนนะครับผมขึ้นอยู่กับปลาด้วย มัน ตั้งแต่ขายมานะครับผมมันไม่เคยมีเลยที่ว่า ได้ข่าวว่าจะแพ้นะครับผมมีแต่คนบอกว่ากัดเก่งนะครับผมกัดดีนะครับผมอึด นะครับผมชนะตัดกัดควบเบอร์2เบอร์นะครับผมไม่เคยมีใครบอกว่าแพ้นะครับผม ก็ อันนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับปลาด้วยว่าจะพร้อมไม่พร้อมนะครับผมจะชนะหรือแพ้มันก็คือกีฬานะครับทุกคน ก็อย่าไปซีเรียสอย่าไปดราม่าว่า ปลาผมกัดแพ้นะครับผม ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับผม ปลาบ่อในกัดเก่งนะครับผมก็อยากให้พามากัดกับของผมทีนะครับ ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับผมว่าแน่หรือไม่แน่นะครับผม เอาไว้ชัดเจนนะครับผม
ใช่มันมีสองอันด้วยนะแบบเนี้ย เออก็มันนั่นแหละกูก็คิดว่าใช่กูก็นึกว่า มันนึกขึ้นได้ว่ามีกูเลยว่า
นะครับก็อยากจะให้พามากัดนะครับผม เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขากัดกันยังไงนะครับผมปลามัน บางสีบางนั่น
อีนวลเอ้ยฝนตก
มันอยู่ที่ปลาด้วยนะครับทุกคนมันอยู่ที่สภาพน้ำมันอยู่ที่เราฟอร์มมันอยู่ที่การดองน้ำนะครับผมว่า มันถึงไหมนะครับผมถึงยาถึงน้ำไหมนะครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับปลาว่า ปลาผมแล้วก็ต้องกัดเลยมันไม่ได้ขึ้นอยู่แบบนั้นนะครับทุกคน ก็ปลาก็ยังมีอยู่เยอะนะครับทุกคนยังมีอยู่เยอะนุ่นไซส์เล็กนะครับผมไซส์เล็ก นี่ก็ไซส์เล็กนะครับผมไซส์เล็กราคา30 บาทไซส์กลางก็50เหมือนเดิมนะครับไซส์ใหญ่ยักษ์ก็50นะครับผมใครสนใจก็เม้นมานะครับผมหรือว่าโทรมาได้นะครับผมโทรมาหรือว่า บันทึกเบอร์แล้วก็ ทักไลน์มาก็ได้นะครับทุกคนได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ